เรื่องสนมแพทย์ครั่งเลือดตอนที่4หนังสือปฏิเสธการแต่งงาน วันนี้ข้าเสินเทียนฮวาและชินกวางได้ปฏิเสธการแต่งงาน หนังสือข้อตกลงปฏิเสธการแต่งงานนี้ได้รับความยินยอม จะไม่มีการเสียใจภายหลัง ไม่ใช่ว่านางอยากแต่งงานกับองค์รัชทายาทหรือ หรือว่านางจะเปลี่ยนไปแล้ว เขียนซะสวยหรู ไม่ใช่ว่าคืนนี้พี่ใหญ่กลับไปร้องห่มร้องไห้กับท่านพ่อนะ ถึงตอนนั้นต้องลำบากท่านพ่อไปขอร้ององค์รัชทายาทให้ตบัดสัตย์อีกแล้ว ขอให้ทุกท่านในที่นี้เป็นพยาน ข้าเสินเทียนฮวาจะไม่ตบัดสัตย์ หากตบัดสัตย์ ขอให้เหมือนหยกชิ้นนี้ ขอให้เป็นเหมือนหยกชิ้นนี้ จี้หยกอันนั้น ข้ามอบให้นางเป็นของขวัญแทนใจ นางเห็นสมบัติล้ำค่ามาตลอด ได้ยินว่านางระมัดระวังมาก ปกติใช้สำลีห่อเอาไว้ กลัวว่าจะทำให้เป็นรอย แต่วันนี้กลับ เห็นๆอยู่ว่าข้าไม่ต้องการนางแล้ว ทำไมดูเหมือนว่าข้ากลายเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งล่ะ ฮึ พูดได้ดี หวังว่าเจ้าจะทำให้ได้ล่ะ อย่าทำเป็นเหมือนเมื่อครู่ที่ทำท่าทางจะเป็นจะตาย นับแต่วันนี้ไป เหลียนเอ๋อจะเป็นชายาของรัชทายาท เมื่อเจ้าพบเห็นนาง เจ้าต้องทำความเคารพนาง อะ ไม่ต้องเพคะ ถึงอย่างไรท่านพี่ก็เป็นพี่สาว ไม่ต้อง ไม่ต้องทำความเคารพข้าหรอก น้องพี่ วันนี้พี่จะมอบกลอนให้เจ้าบทหนึ่ง หวังว่าเจ้าจะระวังตัวให้ดี ท่านพี่ กลอนอะไรหรือเจ้าคะ วันนี้เป็นดอกไม้งาม พรุ่งนี้เป็นหญ้าแห้ง ใช้ความงามมาปรนนิบัติผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไป แก่ตัวลง จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ล่ะ โอ้ คุณหนูใหญ่นี่เก่งจริงๆ กลอนบทนี้ ไม่เลว กลอนบทนี้เหมือนจะธรรมดาแต่แฝงความหมายอย่างลึกซึ้ง วันนี้ได้มาเป็นพยานและได้ฟังประโยคดีๆ ชีวิตนี้เจ้ากับข้าไม่เสียชาติเกิดแล้ว ท่านพี่เหตุใดต้องแสร้งทำตัวมีคุณธรรมด้วย องค์รัชทายาททรงมีคุณสมบัติเพียบพร้อม เป็นที่น่าชื่นชมของกุลสตรีมากมาย เป็นเพราะพี่ใหญ่เป็นโรคร้ายเกิดความละอายใจจึงปฏิเสธการแต่งงานสินะ เมื่อนานมาแล้วท่านพ่อซื้อไก่ให้ข้าหนึ่งตัว